สวัสดีครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมากินสเต็กกันนะ ที่ร้านสเต็กลุงหนวด สาขาพระสมุทรเจดีย์นะครับผม อันนี้สมาชิกของเรานะ วันนี้เราก็มากับ หมอปิ่นแล้วก็น้องธรรมะนะครับผม
Hello, today we eat steak ลุงหนวด So the menu are steak, french fries, and nugget that I order.
We didn't order nugget. We ordered steak, salad, and American fried rice.
Okay, here you go. For you and for me.
Thank you. Now we're waiting for the order, right?
Yes.
No customer here. It's very weird. Actually, it's a lot of customer on a Saturday.
They're very good. I like it. Check on the camera. I saw you. Hello. Yummy.
เอ๊ะคุณอยากกินข้าวผัดอเมริกัน
อ๋อของลูก อ่า
เพราะว่ากินผักด้วยนะลูกเห็นไหมนะมีผัก
เมนูที่น้องฮามาสั่งก็จะเป็นสเต็กหมูนะครับ แล้วก็สลัดหมูของหมอปิ่นนะ แล้วก็ข้าวผัดอเมริกันของผมนะครับผม ปกติร้านนี้คนจะเยอะนะ แต่ว่าวันนี้คนน้อยมากเลย
ถ้าวันเสาร์ด้วยนะเพราะว่า
เศรษฐกิจอาจจะไม่ดีจริงนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ผมกินข้าวก่อนนะครับ กินหมดแล้วครับ อร่อยมากๆเลย นี่ก็เป็นอาหารที่เรากินกันนะ
เอาไก่ผัด
หมดเกลี้ยง
เอามาปล่อย
นะครับ เป็นไงครับธรรมะอิ่มไหมวันนี้
อิ่ม
นี่ลูก
อิ่มค่ะ
โอเคครับ
อิ่มค่ะ
แม่เป็นไงบ้างครับ
อิ่มอร่อย
กำลังลดน้ำหนัก ก็เลยกินสลัดใช่ไหม
จะไปกินอย่างอื่นอีกนะไม่อิ่ม
<laughs> อันนี้จะเป็นสาขาพระสมุทรเจดีย์นะครับผมก็คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะว่า
เอาลูกอ่ะ
สเต็กลุงหนวด
กินชุดไหนลูก
ก็มีชื่อเสียงแค่ไหนนะครับผมมีทุกที่นะ
เอากินชุดไหนคะ
แทบทุกเขตเลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เราไปเที่ยวไหนก็ถ่ายมาให้ชมกันใหม่นะครับสำหรับนี้ต้องขอกล่าวคำว่า
บายบา
บ๊ายบาย
ย